ตู้ถ้วย
ตู้ถ้วย โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะป้าในนี่บ่
ป้าอยู่นี่ตะกี้มันนี้มันฝนตกแล้วก็เอาขึ้นไว้อยู่เทิง
โอ้ตะกี้น่ะป้าไว้นี้บัดข้าวฝนตกเลยเอาขึ้นไว้เทิงบ่จะป้ากันกับแม่น้องน้อยนี่ล่ะบ่
แม่นเพิ่นไป
โอ้
5 ปีแล้วเด้ไปเฮ็ดเวียก
โอ
บ่ได้มาเลยบ่ได้ติดต่อ้มา
โอ้คืออันว่าเมียอ้ายนี่เพิ่นไปไทยบ่อ้าย
แม่นแหละ
ไปแล้วก็ไปเลยบ่ได้กลับมาเลย ตั้งแต่น้องน้อยเฮาจักปีน่ะ
ได้4 3 ปี
ปัจจุบันนี้ได้ซะ
8 ปี
ว่า 4-5 ปีได้แล้วเนาะอ้ายเนาะ
5 ปีแหละ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับเฮาในมื้อนี้ทางเฮาก็ได้เดินทางมา เห็นอีกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีทาง ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แนะนำทางสาวมุกดาวันมาเพิ่นว่า เฮือนเพิ่นนี่บ่มีเพิ่นว่าเนาะเพิ่นจะอยู่ในนี่เป็นประจำนับตั้งแต่ยามหน้าฝนหน้าแล้งก็อยู่ในนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นความจริงหรือบ่เนาะ ก็คือสาวมุกดาวันก็มาบ้านน้องหลานน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีเฮามานั่งกินข้าวแล้วก็มีหลายๆผู้หลายๆคนแนะนำมาแต่ก็คือเคยแนะนำเฮามาเทื่อนึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเฮามาเทื่อนึงแล้วแต่ว่าบ่พบบ่พ้อทางครอบครัวอ้ายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้เฮาก็ มีทางอีกคนแนะนำมาอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยตัดสินใจมาอีกลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมามื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดีเห็นอ้ายเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดอีหยังเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดอีหยังบุพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปะซั่นก็ไปเบิ่งไปชมนำกันแล้วก็ถามทักทายสบายดีอ้ายเพิ่นแล้วก็ ไปฮู้รายละเอียดนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทางเฮาก็มากับทีมงานคือเก่าโดยสบายดีทางสาวไล่และก็สาวบัว
สบายดีมื้อนี้ก็มานำกันคือเก่า
โดยก็คือมื้อนั้นก็ เฮาก็มาเทื่อนึงแล้วเนาะ
แม่น
โดย
แต่ว่าบ่พบบ่พ้อเพิ่น ก็แบบว่าเฮาก็บ่แม่นว่าตามหาเองดอกก็มีทางชาวกลาง
ชาวบ้านเพิ่นแนะนำมา
โดย
เนาะ
แม่นๆ
ก็แต่ก่อนเฮามานั่งกินเฟอเพิ่นก็เคยเว้าสู่ฟังเนาะแต่เฮามาแล้วบ่พบบ่พ้อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็คือ เฮามา หลังจากที่เฮามารอบสอง ก็มีผู้ใหม่อีกแนะนำเฮามาอีกเนาะ
อืม
โดย
ก็เป็นครอบครัวอันเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยยังจับใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
โดย
ยังบ่ฮู้กกปลายสาเหตุเนาะก็ปะท่านทางสาวมุกดาวันสิเข้าไปสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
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 โดยสบายดีเด้อสบายดี
สบายดีโดย <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขาดคนหนึงเนาะสาวบุญตาเพิ่น ค่าเวียกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยมาสามสาวบลูเบอร์รี่มื้อนี้ ก็จักสิแม่นเฮือนจักสิแม่นซานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เห็นว่าเพิ่นอยู่กับลูกสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้ายเสะเสะ โอ้บ่ครบบ่นี่เนาะ เบิ่งเด้อเนาะ มาก็พอดีเห็นอ้ายเพิ่นก็จักเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เอาสำบายดีเด้ออ้ายเด้อ
สบายดี
โดยอันอ้ายนั่งในนี่ก่อนก็ได้เนาะ โดย เอ้าอีหยังอันนี้เฮือนครัวเจ้าบ่นี่นะ ฮะ
ตู้ถวย
ตู้ถ้วย โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะป้าในนี่บ่
ป้าอยู่นี่ตะกี้มันนี่มันฝนตกแล้วก็เอาขึ้นไว้อยู่เทิง
โอ้ตะกี้น่ะป้าไว้นี้บัดข้าวฝนตกเลยเอาขึ้นไว้เทิงบ่
นั่นแหละ
โอ้อะขอทราบชื่อเสียงเรียงนามอ้ายก่อนเนาะอ้ายชื่อหยังเนาะอ้าย
ชื่อเล่
อ้ายเล
นั่นแหละ
ป้าแม่นผู้ใดอันนาลีในอัน
มาหามาเอาไปไว้
มุ้งนะ มาพี่ลูกมาพี่มาพี่ไว้แม่มุกสิเอาอันเงินจ้างนี่ไว้นี่นี่อันนี้เอาบ่เงินซื้อนมนี่ไว้ลูกไว้มาพี่ไว้
มาพี่ไว้ลงมาไว้ เอาไว้
เออเอ้าหยิบมาหยิบมา <laughs> โดย มาไว้ลูกเอาไว้ก่อนใกล้นะเบิ่งแม่มุกสิบอกนี่ คันลูกอยากได้เงินซื้อนมนี่นะถ้าอันเว้าน้ำป้าน้ำลุงเด้อ โอเคบ่เดี๋ยวแม่มุกสิถามเดี๋ยวลูกตอบเด้อมานั่งกับพ่อนี่ลูกเอาไว้
เนาะ
เอาไว้เดี๋ยวแม่สิ
เห็นไหมเออ
<laughs> เดี๋ยวแม่สิถามอันซื้อเจ้านี่ไหมซื้อยังลูก
เห็นไหม เออ
สบายดีป้าลุงก่อนลูกสบายดี
สบายดีกันสบายดี
ยกมือพร้อมลูก
ยกมือกัน
ยกมือสบายดี
สบายด
โดยี ซื้อยังหั่น
น้องภูมิ
ฮะ น้องภูมิจักปีแล้วนี่ไอ้
8 ปี
โอ้โดยก็คือทางสาวมุกดาวันมาเมื่อนี้ก็มีทาง ชาวบ้านเนาะเพิ่นแนะนำมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแล้วก็เพิ่นว่า อันนี้น่ะเป็นอิหยังอ้ายเป็นเถียงนาหรือเป็นเฮือนหรือแบบใดนี่อธิบายสู่น้องฟังแหน่
ทั้งเป็น
<laughs>
เถียงนาทั้งเป็นเฮือนแล้วบ่ได้นั่นเมื่อบ้านบ่ได้อยู่บ้านอยู่นาพี่เลยตลอด
หรือว่าอยู่ในบ้านเจ้าก็มีเฮือนบ่
บ่มีก็เฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
เฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
แต่ก็เลิกกับเมียแล้วก็บ่ได้เมื่อแล้ว
เอ้าเจ้าป้ากันกับแม่น้องน้อยนี่เหรอบ่
แม่นเพิ่นไป
โอ้
5 ปีแล้วเด้ไปเฮ็ดเวียก
โอ
บ่ได้มาเลยบ่ได้ติดต่อ้มา
โอ้คืออันว่าเมียอ้ายนี่เพิ่นไปไทยบ่อ้าย
แม่นแหละ
ไปแล้วก็ไปเลยบ่ได้กลับมาเลย ตั้งแต่น้องน้อยเฮาจักปีน่ะ
ได้4 3 ปี
ปัจจุบันนี้ได้ซะ
8 ปี
ว่า 4-5 ปีได้แล้วเนาะอ้ายเนาะ
5 ปีแหละ แม่นแหละ
แล้วเพิ่นได้ติดต่อมาอยู่บ่ซะอ้าย
บ่เคยตอนไปเลยทำอิฐก็ติดต่อมาอยู่
นั่งดีๆลูก
นางดีๆมาละ
ไว้เดี๋ยวป้าลุงเพิ่นบ่เอาขนมให้กินได้เด้อ
นั่งนี่
พี่เดี๋ยวมากล่องเดี๋ยวมาหาเบิ่งป้าลุง
มันก็ติดต่อมาอยู่ตอนไป ปีทำอิฐนั่นเพิ่นโอนเงินมาให้อยู่แต่ละพัน 2,000แหละแต่ละเดือน
อื
พอมาตกมาปีที่สองแล้วก็บ่เห็นบ่ได้ยินข่าวเลย
ม บ่ได้ยินข่าวเลย
แม่น
โอ้บัดนี้อ้ายก็เลยต้องมาเลี้ยงลูกผู้เดียว
แม่น
จากเคยได้ยินแต่แม่เลี้ยงเดี่ยวก็มาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เออ โดยก็เลยพาลูกพาเต้ามาอยู่ อ่ะเถียงไร่เถียงนาหรือว่าเรือนชานหลังที่สองก็ว่าแม่นเนาะ แต่ก่อนหั้นอ้ายนั้นอยู่นำแม่เฒ่าบ่แม่เฒ่าน่ะคือ พ่อแม่ของอันน่ะเมียเจ้า
แม่ แม่ แม่นแหละ
โอ้เป็นเรือนอ้ายนี่ซะอ้ายคนบ้านใดซะ
คนอยู่ในบ้านนี่แหละเฮือนก็บ่มีคนอยู่นะก็ อ้ายน้องเพิ่นก็ไป นั่นเบิดแหละไปหนีไปไผไปมันเบิด
อืม
เฮือนก็ บ่มีคนอยู่ แล้วมันก็หักลงเลยมันม้างมันอันนั้นแหละมันเก่าเลยมันปวกกิน้
โดย โอ
ก็ม้าง ม้างเอาเฮือนครัวอยู่ในบ้านอยู่พุ่นแหละออกมาเฮ็ดเถียงนา
มาปลูกกระเทิบนี้
มาปลูกอยู่พี่
คันสิว่าเรือนก็แม่นเถียงนาก็แม่นเนาะแม่นนำกันเบิดสองว่าซั่นซะเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แม่น โดย
และดินอันที่เจ้าอยู่ได้เป็นดินนาเจ้าบ่
แม่นแหละ
โอ้กว้างเติบบ่อ้ายแม่นเบิดบ่อ้อมห้วยน่ะ
ผม อ้อมหัวนี่ ก็มีนากับเจ้าเองนี่ต้องหว่านอันนี้ก็แม่นมีแต่ทั้งตะกร้าพี่
โอ้ โอ้เจ้า
บ้านหว่านกล้า
อันเฮ็ดนาเองบ่
น้องชายเป็นผู้เฮ็ดน้องชายคือว่าลูกน้าบ่าว
แบบเคยเฮ็ดนำกันกับเพิ่นบ่
เพิ่น มาเพิ่นหาก็มาเฮ็ดปีนี้แหละแตะกี้ก็ หว่านเอามันก็บ่พอได้เท่าใดข้าวก็
อืมปีหนึ่งได้เท่าใดหั้นน่ะอ้าย
10สอบบางเทื่อก็ปีกายนี่10สอบ
อ้าวกุ้มกินอยู่บ่
บ่กุ้มแล
อ้าวบ่กุ้มเฮ็ดได้บัดนี้
ก็มีแต่ซื้อกินหาขุดจิหล่อขุดหาแมงขนุนไป
โอ
เปลี่ยนไปแลก้เอาน้ำเพิ่นบางเทื่อก็เพิ่นก็ให้
โอ
เทื่อก็ไปขาย
้
ซื้อข้าว
โดยโดยโดย ลูกหล่าได้ไปหาจับกบจับเขียดมาขายอยู่บ่ลูกฮะ
ไปจับจับอยู่
พี่ปีนมาใส่ปลาลุงพี่ไว้คันอยากกินขนมน่ะ
จับจีจินายคืนจับจิหลีด
จับจิดีบ่ลูก อืมได้บ่จะจับได้บ่ อ้าวคือบ่ปากกับแม่มกนะฮะ
ปาก ได้อยู่ซะ
ปากไว้คันอยากกินขนมนำอันน่ะแม่มกนะไว้
ได้ ได้อยู่อย่าเว้าเด้
<laughs> เออเพิ่นเป็นคนบ่ปากบ่อ่านเด้อใดหรือว่าบ่ลึงบ่
แม่น บ่ปากอันนี้
โอ้เห็นผู้คนมาก็เป็นแบบนี้บ่
เข้าไปลี่นะ
ถ้าปกติน่ะเพิ่นปากอยู่บ่ ก็เว้าเก่งอยู่บ่
ก็อยู่กับพ่อกับป้าอยู่กับคือ น้องชายเพิ่นมานี่กับป้า
อืมคันสิว่าแล้วก็น้องเพิ่นก็แบบอยากอายเนาะ <laughs>
คันว่าคนมาแต่ในบ้านนี่บ้านเฮานี่บ้านเดียวกันนี่คือกันนะก็บ่อยากไปลิ้นบ่อยากมีแต่ลี่อยู่ในพู้นแหละ
โอ้ได้ไปลิ้นนำหมู่นำพวกอยู่บ่
กล้าออกมา หมู่ก็ มีอยู่ นี่แหละผู้เคยมานี่แหละ
โดยอ้าว
ลูกเพิ่นก็ไปเล่นน
รถไถนี่เป็นรถไถไผซั้นนี่อ้าย
ำรถไถกับรถไถน้องชายนั่นแหละ
โอ้เป็นรถรางใช้เด้เจ้ามีอยู่บ่นี่คือบ่มีหยังแท้นี่
บ่มีบ่มีหยัง
บ่มีหยังเป็นน้ำเป็นในให้เจ้าใช้อยู่ไสซั้นนี่
น้ำก็ไปตักเอาพุ่นน้ำคำอยู่นะพุ่นมากิน
ปลาน้ำใช้เด้ซะอ้าย
น้ำใช้ก็เข้าไปเอาอยู่บ้าน นี่
ไปเอาไปได้เอาไปเอารถมาแก่
ไปเอาอยู่สร้างนี่นะไปเอาอยู่รถเอารถเข็นไปอยู่เอา
ใช้รถเข็นจ้ะน่ะ
พุ่นปลาอยู่ภาคน้องเบิ่งนั่น
เป็นน้ำใช้น้ำอาบซักเครื่องซักของนี่ได้
แม่น
โอ้คืออยู่ไร่อยู่นานี่บ่มีสร้างก๊อกเนาะ
แม่น
ไฟฟ้าก็บ่มี
โดย
เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาได้ซะอ้ายยังมีกินอยู่บ่ซุมื้อนี้น่ะ
บ่มีแหละเบิด
เบิด
มีแต่บางเทื่อก็น้องชายเพิ่นเอามาให้บางเทื่อก็ซื้อ
อืม โอ
คันบ่ทันก็น้องชายเพิ่นเอาออกมาให้
้ โดยคืออ้ายเฮ็ดเวียกหยังซะซุมื้อนี้น่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังได้รับจ้างอยู่บ่
แล้วก็มีคนมาจ้างก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดเขาเจ้าจ้างไปทางป่าก็ไป
อืม
ไถนา เสียหญ้ายางว่าซั่นแหละก็ไปก็เอาลูกไปนำแล้วบ่มีผู้อยู่นำ
โดย โอ้ โอ้ต้องอุ้มลูกผูกเต้าไปนำ
โดย
โอ้ มื้อนี้ได้หยังซะกินเที่ยงมื้อนี้หึ
<laughs>
<laughs>
กินขั่วแมงกินลิกินนายลูกชายไปเยื้องเมื่อคืนนี่แหละ
เอ อไปเยี่ยงทุกมื้อบ่ลูกเจ้าไปเยี่ยงทุกมื้อบ่ เออ
ไปเยื้องใกล้ๆนี่แหละน้ำนี่แหละ
โคมได้เอาโคมแบบสากพื้นสากไผอยู่ให้ซะเนี่ย
โคมน้องชายเอามาให้
โอ้คันคือเป็นของเจ้านี่บ่มีหยังเลยบ่หรือแบบใดอะนะ
ใช้ บ่มีหยังเลยแหละ เงินคำก็บ่ได้มี
เออ
บ่มีไผสิมาให้เนาะโอนมาก็บ่มีคือ
อืม ลูกเมียเพิ่นก็แบบว่าบ่ได้ติดต่อมาแล้วก็บ่ได้ฝากมาให้ค่าอัน
เอื้อย โดย
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านำกันบ่
บ่
เออไปแล้วไปเลยเลยบ่น่ะอ้าย
ไปแล้วไปเลย
อ้าวสร้างว่าแท้เนาะ ก็ซ้ำว่าป้าห่างกันแล้วบ่อ้าย ซ้ำว่าป้ากันแล้วบ่
ก็จำว่าป้าแล้วแต่เพิ่นก็ทันได้เว้าหยังพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ บ่ได้ติดต่อมาถามก็ ถามแม่เฒ่าก็มีแต่ว่าบ่ฮู้บ่ได้ติดต่อมา
อืม ซั่นก็มีแต่นะทางสาวมุกดาวันก็สิเอาเงินไว้ให้น้องน้อยซื้อนมเด้อลูกเด้อคือแม่มุกมาก็บ่ได้อันนั้นเนาะเพราะว่า ย้านน้องเพิ่นบ่อยู่แน่ก็เลยบ่ได้ซื้อมาขนมก็ย้านคือมื้อนั้น ใบย่างนี่ลูก ฮะ จักบ่ใบย่างนี่
อย่าไปเอา
อย่าอมมือลูกมันสกปรกนะฮะ
ใบหยังล่ะ
ใบย่างนี่นะถ้วยถือเอาไปเลยอะ
ใบหยัง
ใบยัง จักบ่ ฮะ
ใบ20,000
เว้าดูเว้าให้แม่มุกได้ยินนะเบิ่งดูบาดหนึงมา
บ่ฮู้บ่นี่นะ ว้าบ่ดูใบหยังแหละใบหยัง
อ่ะนั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆใบซาวได้เงินได้ลูกสิเอาไปซื้อหยัง
ใบหยังนี่
ไปซื้อข้าวบ่หรือไปซื้อหยังหึ
ชื่อหยังลูก ชื่อขนมบ่ชื่อหยัง
หรือไปซื้อแนวแซ่บๆมาสู่พ่อบ่ฮะ
ชื่อหยัง
เว้าดูเว้าสู่ป้าสู่ลุงฟังดูไว้
เอาดู เอาดูฮะ
<laughs> โอ้ขี้อายบ่รู้จังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะลูกอ่ะ โดยอ่ะถูกก่อนเฮ็ดได้ก่อนสิเอา
อ่ะ
เออขอบใจเด้อว่าเป็นบ่
เออขอบใจเด้อว่าไหม
เว้าดูขอบใจเด้อคันเว้าได้นี่เอาไปเลยนี่เอา
ว่าดู ว่าดูลูก ขอบใจเด้อจ้ะ
ไปลูกไว้เว้าดู
ว่าดูลูก
ขอบใจเด้อดูว่าไว้เด้
ว่าดู ว่าขอบใจเด้อจะเลยยกมือขอบใจเด้อ
เว้าดูลูกไว้ ฮะ ย่านบ่ฮะเจ้าย่านบ่ ฮะ โอ้คือบ่ปากบ่เว้าแท้นี่อะ
เอา
ทุยา
ดูยาเอาก่อนดูก่อน
ทุลูกทุ
เอาขอบใจเด้อจะเอาดีๆเอาดีๆ
โดยเอ้า เออเอาไว้ซื้อเนี่ยแซ่บๆมาให้พ่อกินนะลูกเด้อ โดยเนาะ สงสัยก็เพิ่นก็แบบย้านๆเนาะแบบว่า <laughs> บ่ค่อยมีผู้ใดมาหาแบบนี้แล้วก็บ่เคยสัมภาษณ์แบบนี้บ่อ้าย
บ่
บ่เคยเนาะ
มีแต่คนมาก็ยังพบ
อืม
คือไปอยู่เทิงพบ
โดย
บ่กล้าดอกสิเว้านี่
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สิว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ทางพ่อเพิ่นก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่ซะอ้ายมื้อนี้
บ่ได้ไปไสมันเขากล้าให้นี่แหละ
อ
น้องเพิ่นื
ม คือข้าวซุมื้อนี้หั้น นั่นอยู่บ่แบบใดน่ะไปยืมเพิ่นมากินบ่หรือแบบใดอะน่ะ
บ่ได้ยืมมีแต่ ซื้อกินนี่แหละบางมื้อก็ แล่นไปหาน้องเพิ่นนี่เพิ่นเอามาให้
น้องน่ะน้องชายแท้ๆจ้ะบ่
น้องบ่น้อง ลูกน้าบ่าวนะ
ลูกละบ่าวโอ้แบบมีแต่เพิ่นบ่ซอยน่ะ
แม่น เพิ่นนั่นแหละ ซอยข้าวน้ำก็ได้คุมื้อนี้
อืมแต่ว่าอยากอันว่าอันนั้นเนาะแบบว่าน้ำใช้เจ้ามันอยากยากเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ไกลไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำกินก็เจ้าไปตักเอาบ่
ไปตักเอาน้ำกินกระติก
น้ำสร้างติ
พอ น้องเพิ่นมาซื้อบางมาบางเทื่อเพิ่นก็ซื้อ น้ำบ่ได้ขนาดนั้นนะ
อื
เพิ่นก็ซื้อออกมา
ม โดย
คันเพิ่นบ่มาแล้วก็ได้ไปตักเอาแล้วอยู่พุ่นแล้วอยู่น้ำคำพุ่น
โอ้ บัดเป็นน้ำอาบน้ำใช้น่ะ
ไปตักเอาอยู่ในบ้าน
ไปแก้เอาทุกมื้อเลยบ่
แก่ทุกมื้อแหละ
โอ
ตอนแลงเนี่ยเข้ามาเอา
้เอารถเข็นติ
โดย
ไปยู่เอามาได้หลายบ่แต่ละเทื่อน่ะ
เทื่อละสองตุก สองตุกน้ำ
อืมไกลบ่อ้ายจากแต่พุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อนามัยขวดใหญ่ นี่แหละอยู่บ้านนี่
นี่หลังคาบ้านเนาะก็ไกลเติบอยู่ <laughs> ฮอดบ่อ้ายสามหลักประมาณนี้เนาะ ฮอดบ่
เออประมาณนี้แหละ
โดย โอ้ก็ถือว่านั่นเติบแล้วนี่เนาะ <laughs> อยู่นำกันกับลูกสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ เจ้าได้ลูกคิดฮอดแม่อยู่บ่หำ บ่หำ
นี่แม่ว่า
เคยโอ้คิดฮอดอยู่บ่อยากให้แม่มาหาอยู่บ่ลูก อืมลองเว้าให้แม่มุกเบิ่งดูหาบางเทื่อแม่เจ้ามาเห็นในคลิปนี้บางเทื่อเพิ่นเห็นเจ้าแล้วเพิ่นมาหาเจ้าแล้วว่าดูเฮาคิดฮอดแม่ว่าสิไว้ เว้าแล้วเบิ่งดูลูก
ว่าไหมฮะเอาดูลูก
ฮะ
<laughs> เอาดูฮะ
เว้าแล้วเบิ่งดูเทื่อแม่เจ้ามาหาได้หาไว้ โอ้บ่เว้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าวซั่นก็ทาง
คนอายแล้ว
โดย ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวทางสมุกตะวันก็สิมาเยี่ยมมายามถามข่าวน้องเพิ่นเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตายตนอยู่เนาะ
โดย
เห็นทางชาวบ้านว่านะโอ้หาจับเขียดไต่เขียดแม่งกินออกกินนายคอข้าวกินบ่
แม่น
<laughs> โดย อ่ะซั่นก็ทางเฮาก็สิบ่รบกวนเด้อเนาะให้ทางอ้ายแล้วก็น้องเพิ่น
เจ้า
<laughs> เฮ็ดเวียกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะสำบายดีเด้อทางอ้ายทางอันน่ะ
เจ้าสบายดี
สำบายดีป้าลุงลูก
สบายดีสบายดี
โดย <laughs> อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางครอบครัวอ้ายเพิ่นนี่ก็ ค่อนข้างว่าอยากลำบากอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็พี่แหละมาอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่าก็บ่ไกลกันปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกับหมู่บ้านก็ได้เด้ เดี๋ยวไปก็เห็นเนาะ แต่ก็คือทางเฮาก็มีทางชาวบ้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนะนำมาเนาะเฮาก็เลยมาลองเบิ่ง <laughs> มาถามเรื่องราวว่าโอ้เป็นแนวใดเนาะทุกข์แท้บ่หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เบิ่งทรงก็โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเติบหนึ่ง เฮือนอยู่เพิ่นก็ส่ำว่าเฮือนแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดย เดี๋ยวทางสมุกตะวันสิพาเข้าไปเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนอ้ายเพิ่นก็ได้ หลังน้อยๆพี่ เพิ่นก็อยู่กับลูกชายสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมียเพิ่นน่ะก็คือจังพ่อแม่พี่น้องฮู้หั้นแหละเนาะ ไปไทยแล้วก็บ่มาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปเลยเนาะแล้วก็บ่มีการติดต่อมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อู้ ก็ถือแต่ก่อนเราเคยได้ยินแต่แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะบัดนี้ก็มีคำว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำในก็ค่อนข้างว่าโอ้ลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีสั่งก๊อกสั่งหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำใช้น้ำกินก็โอ้ไปแก่ไปหามเอามา อ่ะสั่นกะทางสมุกตะวันก็สิได้ ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ถ้าว่าทางเฮาเว้าผิดพลาดประการใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่า สำบายดีสำบายดี